สวัสดีครับเพื่อนๆครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านด้วยนะครับ คนเกษตรครับผม วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ หกเจ็ด นะครับ วันนี้คนเกษตรก็จะมา ตามดูทุเรียน ที่ได้มีการตัดแต่งกิ่ง ออกให้ไปเมื่อ หก วันที่ผ่านมานะครับ ถ้าเป็นวันนี้อีกวันหนึ่งก็น่าจะเป็นวันที่เจ็ดนะครับ ที่ผมได้ทำคลิปลงไปนะครับ คืออย่างนี้นะครับ ก็จะมี เพื่อนๆที่เข้ามาติดตามแล้วก็รับชม ก็จะสอบถามคอมเมนต์เข้ามานะครับ ถามว่าการตัดแต่งกิ่งของทุเรียน ช่วงฤดูแล้ง ฤดูร้อนนะครับก็คือช่วงนี้ เราสามารถตัดได้ไหมนะครับ ผมก็ตอบไปแล้วนะครับในคอมเมนต์ ก็ตอบว่าตัดได้นะครับ มันก็จะมี เหตุผล หลายๆอย่างนะครับ ที่เราตัด เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันนะครับ ก็ขอบคุณนะครับ ที่คอมเมนต์ สอบถามเข้ามานะครับ ก็จะดูต้นนี้แหละนะครับ เป็นทุเรียนสายพันธุ์ชะนีต้นใหญ่ต้นนั้นนะครับ ที่ผมได้ลงคลิป การตัดแต่ง ตัดจริงปฏิบัติจริงนะครับ แล้วก็ทำคลิป ให้เพื่อนๆได้รับชม มา มาเรื่อยๆนะครับ มาเรื่อยๆ นี่ครับ ไม่ว่าจะเป็นทุเรียนนะครับ ต้นไม้ชนิดอื่นก็เหมือนกัน ถ้ามีกิ่งที่มันเยอะนะครับ กิ่งที่มันหนาเกินไป เราก็จะตัดออกนะครับตัดออก ตัดออกเพื่อ จะไม่เป็นการ ที่ว่าแมลงนะครับ แมลงจะไม่มาสะสมเยอะ แมลงมันจะชื่นชอบนะครับถ้ากิ่งมันเยอะนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ แสงแดดนะครับแสงแดดมันก็จะเข้าถึงลำต้นเข้าถึงกิ่ง มันก็จะช่วยลดในเรื่องของ ปัญหาของเชื้อรานะครับ เชื้อราที่ที่ที่จะตามมานะครับ ฤดูกาลไหน ก็มีหมดนะครับเชื้อรานะครับ ที่จะเข้าต้นทุเรียนนะครับ ไม่ได้เลือกนะครับว่าจะเป็นช่วงที่มีอากาศชื้นหรือว่าไม่ชื้นนะครับ ผมก็จะตัด นะครับ ตัดช่วงที่มี แสงนะครับให้มีแสงแดด อากาศชื้นก็จะไม่ตัดนะครับ ผมก็ลงคลิปไปเรื่อยๆนะครับ อยู่เรื่อยๆว่าอากาศชื้นผมจะไม่ตัด เลือกตัดที่มีอากาศที่ ที่โปร่งนะครับที่มีแสงแดด เพื่อ ที่เราตัดไปนะครับกิ่งทุเรียนที่เราตัดไปเนี่ยนะครับ มันจะได้แห้งไวๆนะครับ ถ้ามีแสงแดดนะครับ นี่ครับ แสงแดดเข้าถึงกิ่งเข้าถึงต้นนะครับ ตัดให้โปร่ง วันนั้นก็ตัดกิ่งที่มัน ที่มันดันขึ้นมานะครับกิ่งนั้นนะครับ นี่ครับ กิ่งนั้นนะครับ ที่มันดันขึ้นมาดันกิ่งกิ่งด้านบนนะครับ ถ้ามันดันแล้ว กิ่งกิ่งที่อยู่ด้านบนมันก็จะดันต่อขึ้นไปนะครับมันก็จะตั้งขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เราถึงได้ตัดออกนะครับกิ่งที่มันดัน ก็ปล่อยให้กิ่งเป็นลักษณะนี่ครับ มันจะออก เหมือนลักษณะสี่สิบห้าองศานะครับแทบทุกกิ่งนะครับ เนี่ย นี่ครับ ช่วงนี้ก็ต้องระวังนะครับ ระวังในเรื่องของ ไรแดงนะครับ ไรแดง อาจจะเป็นไรแดงแอฟริกันนะครับ ที่มันจะเข้ามาในใบของทุเรียนนะครับ ช่วงนี้หน้าร้อนนะครับ มีอากาศมีโอกาสเกิดขึ้นนะครับ ถ้าใบทุเรียนของเรานะครับ มันมีลักษณะขาวขุ่นนะครับ ผมก็ไม่มีรูปภาพ ขึ้นให้เพื่อนๆดูนะครับ ผมก็ไม่ได้เก่งเรื่อง การทำคลิปการตัดต่อ เท่าไหร่นะครับ ใบมันจะเป็นลักษณะขาวขุ่นนะครับถ้าเป็นลายแดงเข้านะครับใบจะไม่ จะไม่สะอาดแบบนี้นะครับ มันจะไม่เป็นแบบนี้ มันจะขาว เราจะมองไม่เห็นหรอกนะครับ ถ้าเป็นลายแดงนะครับ เราไม่รู้นะครับเรามองไม่เห็นเราอาจจะ ดูแค่ว่าใบทุเรียนมันหม่นหมองนะครับ แท้ที่จริงมันคือลายแดงนะครับ เราสามารถพ่นป้องกัน นะครับป้องกันหรือว่ากำจัดได้ โดยสารอินทรีย์นะครับ สารอินทรีย์ก็ ก็ป้องกันกำจัดได้นะครับ ตัวที่ผมใช้ผมก็ใช้ใช้มาอยู่เรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวถ้าบอกยี่ห้อบ่อยๆก็ มันก็อาจจะเป็นการโฆษณานะครับผมก็จะจะพูดแค่นี้นะครับ เป็นสารอินทรีย์ ผสมกับสารจับใบนะครับ สารจับใบ อย่าไปใส่เยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฤดูกาลไหนนะครับ เราใส่ให้พอมันจับใบนะครับ ส่วนมากสารจับใบถ้าเราใส่เยอะนะครับ มันจะแพ้นะครับมันจะแพ้มันจะมีผลต่อใบของทุเรียนนะครับ มันอาจจะทำให้ใบทุเรียนมีอาการ ไหม้นะครับไหม้ได้เพราะว่าสารจับใบ มันจะไปจับสารมันจะนำสารเนี่ยไปจับที่ใบเยอะนะครับ ถ้ามัน ถ้ามัน นี่ครับ ถ้ามันหยดลงมาเนาะถ้ามันเนี่ย ลงมาเรื่อยๆแล้วก็มาที่ที่ที่ปลายปลายใบนะครับลงมาที่ปลายใบอย่างนี้ มันก็จะมาอออยู่ตรงนี้นะครับ ยิ่งโดนแสงแดดช่วงนี้นะครับ อากาศที่ร้อนนะครับอากาศที่ร้อน มันก็จะเกิดอาการใบเนี่ยปลายใบเนี่ยมันไหม้นะครับปลายใบมันจะเริ่มไหม้ ไหม้แล้วก็กินขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ มันจะทำให้ใบเสีย สารจับใบอย่าผสมเยอะนะครับ ผมเองก็ไม่ไม่ค่อยชอบอที่จะผสมสารจับใบเท่าไหร่นะครับ นานๆผมก็จะผสมทีนะครับ ส่วนมากแล้วก็จะใช้เป็นตัวยาไปเลยนะครับ สารอินทรีย์ พ่นได้แต่อาจจะพ่นบ่อยหน่อยนึงนะครับ อาจจะเป็นเจ็ดวันครั้งหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเป็นสายสายเคมีนะครับสายเคมีมันก็จะจะอยู่ได้นานนะครับอยู่ได้นานหน่อยนึง อ่ามันอยู่ที่เราจะเลือกนะครับเลือกเลือกใช้นะครับ ว่าเราจะใช้ตัวไหนนะครับ นี่ครับ ลายแดงนะครับลายแดงสามารถป้องกัน และก็กำจัดได้นะครับ กิ่งนี้ก็ดูเหมือนจะต่ำนะครับเนี่ย เดี๋ยวต่อไปผมก็ต้องได้ตัดนะครับดูเหมือนจะต่ำไปนะครับเนี่ย กิ่งที่มันแยกออกมาจากกิ่งนี้นะครับเนี่ย ควรจะตัดออกนะครับตัดออกอย่างนี้นะครับเนี่ยตัดออก เพราะว่า มันจะจะอยู่ข้างล่างนะครับ ก็ปล่อยให้กิ่งนี้มานะครับปล่อยให้กิ่งนี้มาเลย ช่วงนี้ก็มีลมนะครับ ลมค่อนข้างที่จะแรง แสงแดดก็แรงด้วยนะครับ แสงแดดแรงลมแรง ใบทุเรียนก็ยังมีความสดชื่นนะครับ ทำไมถึงมีความสดชื่นนะครับ ก็เพราะว่า มีการให้น้ำ เป็นการให้น้ำแบบ แบบสม่ำเสมอนะครับ คำว่าสม่ำเสมอก็คือ ดูที่ความชื้นนะครับ ดูที่ความชุ่ม อ ของ ของผิวดินนะครับนี่ครับ เมื่อเช้าผมให้น้ำนะครับนี่ดูนะครับนี่ ชุ่ม หญ้ามันก็จะเก็บความชุ่ม ไว้ไว้นานนะครับ อันนี้เป็นหญ้าแห้วหมูน้อยนะครับอันนี้ดีนะครับ รากเขาจะไม่ไม่ลงลึกนะครับรากจะแผ่ไปกับพื้นนะครับ ข้างล่างมันจะเป็นโพรงนะครับ หญ้าแห้วหมูตัวนี้นะครับ ข้างล่างมันจะเป็นโพรงเป็นโพรงเป็นโพรงดินโปร่งๆนะครับ ดินมันจะไม่แน่นนะครับ เนี่ยนะครับ โคนต้น แบบนั้นนะครับ การดูแลนะครับ ช่วงนี้ก็ ในเรื่องของ ธาตุรองนะครับ ธาตุรองอาหารเสริม ผมก็พ่นให้นะครับผมก็พ่นให้ พ่นให้ก็ พ่นตอนเย็นๆนะครับ ช่วงที่อากาศมันเย็น อากาศที่ไม่ร้อนเกินไปนะครับ แล้วก็มาพ่น พ่นก็ไม่ได้ไปผสมเยอะนะครับ ธาตุรองอาหารเสริมนะครับไม่ได้ไม่ได้ผสมเยอะนะครับถ้าเราผสมเยอะเนี่ยนะครับ มันอาจจะมีปัญหานะครับมีปัญหาเพราะว่าอากาศมันร้อนนะครับ เราใส่แต่น้อยนะครับแล้วก็ผิวสาดขึ้นไปนะครับสาดขึ้นไปแล้วก็สาดลงมานะครับ เดี๋ยวผมจะวกในเรื่องของ กิ่งที่มันทึบหน่อยนึงนะครับ กิ่งที่มันทึบ ช่วงที่เราตัดนะครับ วกกลับขึ้นไปนิดนึง ถ้าเรา ไว้กิ่งที่มันทึบเกินไปนะครับ ถ้าเราไว้กิ่งที่มันทึบเกินไป ไม่ใช่ลักษณะนี้นะครับอันนี้โปร่ง การพ่น เกี่ยวกับฮอร์โมน หรือว่า สารที่มันจะไปป้องกันหรือว่ากำจัดแมลงเนี่ยนะครับ มันจะพ่นยากนะครับมันจะพ่นยากถ้ากิ่งทึบนะครับ ถ้าเป็นโปร่งๆอย่างนี้นะครับโปร่งๆเนี่ยเราพ่นไปเนี่ยมันมันไปถึงหมดนะครับ มันจะไปถึงหลังใบใต้ใบฝั่งโน้นนะครับ พ่นไปฝั่งโน้นมันก็จะไปถึง แล้วเราแล้วเรากลับมานะครับเดินมาฝั่งนี้นะครับเดินมาฝั่งนี้ เราก็จะพ่นเข้าไปมันก็จะไปโดนใต้ใบฝั่งโน้นนะครับอย่างนี้นะครับ อสอด ถ้าเป็นถังสะพายนะครับถังสะพายอาจจะเป็นสิบหกลิตรหรือว่ายี่สิบลิตรนะครับ ช่วงที่เป็นทุเรียนเล็กอย่างนี้นะครับ เราก็สอดสอดหัวเข้าไปอย่างนี้นะครับสาดเข้าไปฝั่งโน้นนะครับสาดเข้าไปให้มันถึงใต้ใบนะครับให้มันโดนใต้ใบ ฝั่งนี้เราก็สาดให้ให้โดนหน้าใบอย่างนี้นะครับ เนี่ยนะครับมันก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆครับ คลิปก็ยาวมาอีกแล้วนะครับ พูดพูดเพลินไปนะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่คอมเมนต์แล้วก็สอบถามเข้ามานะครับวันนี้ผมก็จะมาตอบ ตรงนี้นะครับ เผื่อบางทีก็อาจจะมีเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่อาจจะได้รับชมไปด้วยนะครับ เป็นการปลูกทุเรียนในพื้นที่อีสานนะครับ การดูแลก็อาจจะมีความแตกต่างจากพื้นที่ ที่มีอากาศที่ มีความสัมผัสในดินในอากาศที่ดีกว่านี้ เราก็สามารถปรับ ปรับทำนะครับ ปรับวิธีการทำ ของเราแบบนี้นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับที่ผมนำเสนอไป ให้รับชมนะครับ มันอาจจะมีความแตกต่างจากสวนอื่นๆที่อยู่ภาคอื่นนะครับ เราก็สามารถปรับ ปรับทำปรับใช้ได้นะครับเพื่อนๆครับ ก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งสำหรับการติดตามรับชมครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับผม